ครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม FallGuys กันนะครับผมสำหรับผมนี่เป็นผู้เล่นใหม่ใหม่แบบใหม่จัดๆดูจากเลเวลดูได้เลยครับผม วันนี้เราต้องมา ได้มงกันบ้างแหละครับผมหนึ่งมงแรกของเราจะเป็นตอนไหน เราใส่หมวกกันน็อกไปด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับผมจะได้ไม่น็อกตายคา ตอนวิ่ง รอเริ่มกันได้เลยครับ ทุกคนไปไหนกันอะ ผมขอไปด้วยได้ไหม อ๋อ ผมเป็นสายวิ่งครับผมไม่ใช่สายกระโดดครับไปแล้วครับโอ้โหชนแหลก โอ้ ตายเลย ไปครับ ต้องไปให้ ได้ครับผมไปแล้ว ไม่ใช่ปัญหาครับไม่ใช่ปัญหา ผมศึกษามาแล้ว มันไม่ใช่ปัญหา ผมศึกษามาเป็นอย่างดี ผมเรียนมาบอกเลยว่าผมเรียนมาครับโอ้โห แค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก บอกแล้วว่าผมเรียนมา บอกว่าผมเรียนมา โอ้ ไปครับไปกันต่อครับ โอ้โห ฮัลโหลฮัลโหล เอ้า ตรงนี้มีหลุมนี่หว่า ไปครับเราจำได้ครับเราจำได้เราจำได้แต่เรากระโดดไม่ได้ครับ เหมือนกับว่า เมื่อกี้แค่เป็นการซ้อมครับผม เดี๋ยวเรามาเล่นเกมใหม่กันเลยดีกว่าครับผม เนี่ยเอาจริงแล้วครับเอาจริงครั้งนี้เอาจริงเลย ด่านเดิม เหมือนเดิมครับ แต่ครั้งนี้จะเอาจริง แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่เอาด่านนี้ก็ได้นะ ไปแล้วอย่าขวางนี่ หมอนก็ อย่าขวางอย่าขวาง โอ้โห โอ้โหเป็นไงครับโอ้ ใครทำ นี่ครับไปแล้วครับ ผมศึกษามาดีครับผมศึกษามาดีนี่เป็นไงคนอื่นเขาอาจจะวิ่งซอยเดียวนะครับผมวิ่งทั่วเอาตรงนี้อีกแล้ว โอ้โดนแซงครับโดนแซง ทำไมมันเล่นเก่งกันจังวะ ไปครับ ไปครับ ไปอีกหนึ่งครับไปครับ โอ้โหตรงนี้โอ้โหตรงนี้ตกไปแล้วขึ้นยังไงขึ้นตรงนี้ ยังครับยังไม่มีใครเข้าครับเราต้องเข้าครับ ตรงนี้แหละ เอ้ย ฮัลโหล พุ่งดิโอ้โห อะไร อย่าดิ บอกแล้วผมโอ้ยผมเรียนมา อย่าดึงอย่าดึงโอ้ ผ่านไปแบบชิวๆ ยังไงครับยังไง วิ่งตามเพื่อนครับเกาะกลุ่มครับเกาะกลุ่ม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหนึกว่านินจาฮาตาริ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโอ้โห โอ้โห เพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน เฮ้ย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 ตรงนี้เอาไม่ปลอดภัยนี่หว่าไปแล้ว เฮ้ยตก ไม่เป็นไรครับ เราแค่ซ้อมมือเท่านั้น เรายังไม่ได้เอาจริง ด่านอะไรครับเนี่ย เฮ้ยผมอยู่ข้างหน้าครับผม อีกหน่อยก็จะอยู่ข้างหลังครับ เอาโอ้โหเอาโอ้โหเอา โอ้โห ไม่ครับไม่ครับ ไม่ครับโอ้โหดูสเต็ปดูสเต็ปดูสเต็ปสเต็ป เฮ้ยกระโดดยังไงวะ เออ กังหันโอ้โหโอ้โหปิวครับเอา โอ้พอแล้วมั้งพอก่อนพอก่อนพอก่อน เฮ้ย เป็นไงครับโอ้โห แค่ตรงนี้ก็ไม่ผ่านแล้วเนี่ย1 2ไป โต กระจอกมากครับผม ตรงนี้ข้างหางครับวิ่งไปแบบ ชิวชิวโธ่ผมเรียนมา ผมดูยูทูบมาครับ สวยครับสวย ตรงนี้เขาให้ไปไหนครับตรงนี้เขาให้ไปทางนู้นก็ ไปก็ได้ เฮ้ยขอลุกก่อน หือ ตกเลย ผมวิ่งไปเองก็ได้โธ่ ผมนี่ ไม่แคร์อยู่แล้ว ดูครับดู สเต็ป สเต็ปครับ สเต็ปครับผม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหลบ หลบสองเอ้าโอ้โห กังหันมายังไงครับ เฮ้ยตกรอบ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมต้องผ่านโอ้โหน่าจะไม่เหลือ โอ้โห จะบ้าตาย แค่เกมแบบเนี้ยทำอะไรผมไม่ได้หรอก มันเป็นแค่เกมครับอย่าไปหัวร้อนกับมัน ท่องเอาไว้ครับมันเป็นแค่เกมอย่าไปหัวร้อนกับมันครับ ฮัลโหลโอ้โหมาถึงก็ผ่านไปแล้วหนึ่งดอกไปละไปอย่านั่นแน่เราจำได้เราจำได้ เราจำได้ บอกว่าเราจำได้ตรงนี้อันนั้นนี่ไปวิ่งวนหนึ่งทีกระโดดพุ่งไปโอ้โห บอกแล้วครับ เอาทำไมอันนี้มันไม่ลงอ่ะโอ้โหไปอย่า ของแค่นี้ของแค่นี้ท่องไว้ท่องไว้เราเรียนมาเราเรียนมา ที่เดิมเลยที่เดิม ให้ไปหน่อยนะ อย่าดิโอ้โห เพื่อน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 รอด้วยเพื่อน โอ้โหไม่ผ่าน ไม่ผ่านอีกแล้ว เราต้องได้สักมงแหละ นี่เราเพิ่งเริ่มเล่น เราเป็นผู้เล่นใหม่ เราต้องเอามงกุฎมาให้ได้ นี่ด่านนี้ผมดูบ่อยผมดูบ่อย ผมดูมาบ่อยครับผมศึกษามาดีครับรอเพื่อนกระโดดชนก่อน เราอย่าไปทะลึ่งอยู่ข้างหน้าครับ เพื่อนกระโดดชน ชน เราไปด้วยแล้วครับผม เอาเพื่อนกระโดดกระโดดชนโอ้เป็นไงครับโอ้โหแผนเอาเพื่อนเป็นชน ไม่ออกไม่ออก ไม่ออกไม่ออกข้างขวาสุดออกวิ่งตามข้างขวาครับ เราเป็นผู้เล่นใหม่ครับเราอย่าไปเซียนกับเขา เฮ้ยนี่ประตูนี้ของเรา หาไม่เปิดประตูกลางเฮ้ยขอบไปมั้งนี่ ขอบไปมั้งเอ้ยโอ้โหกองทัพซอมบี้เป็นร้อย เอ้ยอย่าล้อเอ้ยโอ้ยอย่าล้อติด อย่าไปหัวร้อนครับอย่าไปหัวร้อนโอ้โห ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมา เอามงกุฎให้ได้ ผมสัญญาว่า ผมจะเอามงกุฎมาให้ได้ แค่ว่าตอนไหนแค่นั้นเองครับผม สวัสดีครับ